หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับ
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
หุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
เข้ามาแล้วก็รบกวนผู้มีจิตเมตตาช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์เราด้วยนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ วันนี้ตลาดเซ็ตติดลบ ยี่สิบสามจุดเจ็ดหก ครับ อยู่ที่ หนึ่งหกห้าสามจุดศูนย์สาม แนวรับจะเป็นตรงนี้นะ หนึ่งหกสามแปดจุดแปดห้า ครับ โอไมครอนทำพิษนะ แนวต้านจะเป็น หนึ่งหกเจ็ดเจ็ดจุดเก้าห้า ครับ กลับไป time frame สิบห้า นาที ตามรูปแบบของหุ้นซิ่งดีฤทัยนะครับ นี่ก็หักลงมานะครับ ขึ้นทุกวันก็มีพักบ้างนะ ตัวที่หนึ่งครับ ไอเทล
ไอเทล ราคา ห้าบาทเจ็ดสิบสตางค์ วันนี้บวก ห้า สตางค์ค่ะ
มันอยู่แท่งไหนล่ะลูก เปิดตลาดหล่นก่อนนะครับ ไอเทล หล่นลงมาที่ ห้าจุดห้าศูนย์ นะครับ จากนั้นก็เริ่มขยับแล้วก็เริ่มเดินทางไปสูงสุดที่ ห้าจุดเก้าศูนย์ นะ สองครั้งนะ ตรงนี้น่าจะเป็นแนวต้านนะ แล้วก็หล่นลงมาที่ ห้าจุดห้าห้าห้าสี่ นะ ห้าสี่ห้าห้า ประมาณนี้ แล้วก็กลับขึ้นไปปิดที่ ห้าจุดเจ็ดศูนย์ ครับไปดูรายหนึ่งนาทีของ ไอเทล จะเห็นว่ามีเม่าแท่งเขียวเล็กๆ ทยอยเข้าเก็บแต่ว่าสองแท่งสุดท้ายทำให้ ไอเทล ปิดเขียวครับ
ไอเทล เป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารโทรคมนาคม ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ เจ็ดร้อยสี่สิบห้า ล้านบาทค่ะ
แนวรับจะเป็น ห้าบาทห้าสิบสี่ สตางค์ แนวต้านจะเป็น ห้าบาทเก้าสิบ สตางค์นะครับ ถ้าทะลุได้จะเป็น หกบาทห้า สตางค์ แต่ว่าพอดูแล้วมัน ไอเทล มันอยู่ในโซน overbought แล้วนะลูกนะ ก็คือ
โอเวอร์บอทคืออะไรคะพ่อ
overbought ก็คือ อ่า มันมี volume การซื้อขายที่ ที่มากอยู่ในโซนที่แบบมัน over เกินไปอ่ะ มันน่าจะเป็นแบบลักษณะที่แบบ อ้าวสูงขึ้นสูงแล้วเดี๋ยวเจ้าขายออกเอาตังก่อน ประมาณนี้ครับ
อ๋อ
ถ้าหุ้นที่มันอยู่ในโซน overbought ก็ต้องพิจารณาครับว่ามัน มันอาจจะพักก่อน ก็คือมันต้องขายออกทำกำไรก่อน แล้วก็ค่อยไปต่อนะครับ รูปแบบหุ้นซิ่งดีฤทัยก็จะประมาณนี้นะครับ พ่อพูดแนวรับแนวต้านอะไรเงี้ย
พูดแล้วค่ะ
ก็จะประมาณนี้ก็คือเพื่อนๆก็อย่าไปแช่ไว้นานนะครับ เพราะว่ารูปแบบที่เราวางไว้เป็นรูปแบบสั้นๆนะเข้าออกเร็วๆนะครับ อย่าไปแบบมันต้องมีการแบบซื้อไปแล้วกูรู้บอกซื้อแล้วก็ทิ้งไว้นาน พอมันพอมันหล่นก็ พอมันหล่นก็บอกว่าโกรู้นี่ไม่โอเคนะเพราะว่าระวังสั้นๆนะ ตัวที่สองครับ เอ บี เอ็ม
เอ บี เอ็ม ราคา สามบาทสิบสี่สตางค์ วันนี้บวก สามสิบ สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับหล่นก่อนนะ เอ บี เอ็ม หล่นลงมาที่สองบาทเจ็ดสิบแปดจากนั้นก็เริ่มเดินทางครับดันขึ้นไปสูงสุดที่สามบาทยี่สิบสี่สตางค์จากนั้นก็ยืนระยะไม่ได้ก็หล่นลงมาเก็บของ ที่สามบาทสิบสองแล้วกลับขึ้นไปปิดที่สามบาทสิบสี่ครับไปดูรายหนึ่งนาทีของ เอ บี เอ็ม จะเห็นว่ามีคนเทขายออกท้ายตลาดก็อย่างนี้ก็ ก็เสี่ยงเหมือนกันนะเพราะว่ามันเหมือนแบบว่าดันขึ้นไปสูงสุดแล้วก็สายสายอยู่ข้างบนนะ ก็น่าลุ้นว่าจะไปต่อไหมนะครับสำหรับ เอ บี เอ็ม เพราะว่าบวกมาเยอะแล้วเหมือนกัน
เอ บี เอ็ม เป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับจัดหาและจำหน่ายเชื้อเพลิง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี Value ราย Day อยู่ที่ สี่ร้อยสิบสี่ ล้านบาทค่ะ
แนวรับสามบาทเจ็ดสตางค์ครับแนวต้านสามบาทยี่สิบสี่สตางค์สำหรับ เอ บี เอ็ม ตัวต่อไป ซี จี เอช
ซี จี เอช ราคา หนึ่งบาทเจ็ดสิบเอ็ดสตางค์ วันนี้บวก สาม สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับหล่นก่อนนะที่หนึ่งบาทห้าสิบแปดถือว่าทิ้งไส้ยาวเหลือเกินแต่ว่าตรงนี้น่าจะเป็นแนวรับสำคัญนะครับ เพราะว่าลายตรงนี้กับตรงนี้มันใกล้เคียงกันนะเป็นจุดเดียวกันด้วยแล้วก็ดันขึ้นไปครับสูงสุดที่ หนึ่งบาทเจ็ดสิบเอ็ดตรงนี้นะครับปิดที่หนึ่งบาทเจ็ดสิบเอ็ดนี่แหละแล้วก็ดูแท่งเข้าเก็บ ไปดูรายหนึ่งนาที จะเห็นว่ามีแท่งเข้าเก็บสลับกับขายออกนะครับแต่ว่าแท่งสุดท้ายทำให้ ซี จี เอช ปิดเขียวครับ
ซี จี เอช เป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจถือหุ้นในบริษัทอื่น ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี Value ราย Day อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ
แนวรับหนึ่งบาทหกสิบสองสตางค์ครับแนวต้านหนึ่งบาทเจ็ดสิบสามสตางค์ตรงนี้เป็นแนวต้านสูงสุดนะถ้าทะลุหนึ่งบาทเจ็ดสิบสามได้เป็น all time high ครับแต่ว่า ซี จี เอช ก็อยู่ในโซน Overbought เหมือนกันกับ iTel นะครับ นะลูกนะ
ค่ะ
โอเค แนวรับพอพูดยัง
พูดแล้วค่ะ
แนวตัวต่อไป ตัวต่อไป ยูป้า
ยูป้า ราคา สี่สิบ สตางค์ วันนี้บวก สาม สตางค์ค่ะ
ยูป้าเป็นหุ้นไม่ซิ่งนะครับเป็นหุ้นขยับค่อยๆขยับขึ้นขยับลงนะ เปิดตลาดแท่งนี้ครับแล้วก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่สี่สิบสตางค์พยายามจะดันทะลุแต่ว่าเจ้าจะน่าจะไม่ให้ไปนะครับก็สวะสายตรงนี้ก็น่าลุ้นว่าจะไปต่อไหมไปดูรายหนึ่งนาทีครับจะเห็นว่า มีแท่งทยอยเข้าเก็บต้องไปดูวอลลุ่มว่า วอลลุ่มเยอะขนาดไหนครับ
ยูป้าเป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์และพัฒนาธุรกิจพลังงาน ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี Value ราย Day อยู่ที่ สองร้อยสิบห้า ล้านบาทค่ะ
ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ แนวรับ สามสิบหก สตางค์ครับ แนวต้าน สี่สิบสอง สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สี่สิบหก สตางค์สำหรับยูป้าครับ มารอบนี้ถือว่ามาค่อนข้างดี ตัวต่อไป ที เอช อาร์ อี แอล
ที เอช อาร์ อี แอล ราคา สี่บาทสี่สตางค์ วันนี้บวก สิบสี่ สตางค์ค่ะ
อ่าเลื่อนลงมาให้ดูก่อนนะครับ เปิดตลาดแท่งไหนนะ น่าจะเป็นแท่งนี้ครับ แล้วก็ไซด์เวย์ก่อนนะ ดันขึ้นไปรอบแรกที่ สี่บาทสอง สตางค์ จากนั้นก็หล่นครับ หล่นลงมาต่ำสุดที่ สามบาทเจ็ดสิบแปด แล้วก็ช่วงบ่ายเริ่มเดินทางขึ้นไปสูงสุดที่ สี่บาทสิบ สตางค์ แล้วก็หล่นลงมาปิดที่ สี่บาทสี่ สตางค์ครับ ไปดูรายหนึ่งนาที จะเห็นว่ามีคนเทขายออกท้ายตลาดก็ น่าลุ้นว่าตัวนี้น่าจะพักตัวก่อนนะ พักแล้วค่อยไปนะ เพราะว่าดูเทรนเขาแล้วน่าจะเป็นชุดขาขึ้นนะครับ
ที เอช อาร์ อี แอล เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับ
อ้าว
ธุรกิจประกันภัยทุกชนิด ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี แวลู รายได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ล้านบาทค่ะ
แนวรับ สามบาทแปดสิบแปด สตางค์ แนวต้าน สี่บาทสิบ สตางค์ครับ ถ้าทะลุได้จะเป็น สี่บาทสิบหก สตางค์ แต่แต่ว่าตัวนี้ก็อยู่ในโซน overbought เหมือนกัน นะครับ
ค่ะ
ตัวต่อไป โมโน
โมโน ราคา หนึ่งบาทหกสิบเอ็ด สตางค์ วันนี้บวก หก สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับ แล้วโมโนดันขึ้นไปรอบแรกที่ หนึ่งบาทหกสิบ นะครับ จากนั้นก็หล่นลงมา ต่ำสุดที่หก หนึ่งบาทห้าสิบเจ็ด แล้วก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่ หนึ่งบาทหกสิบเอ็ด สตางค์นะครับ ถือว่าทะลุกรอบขึ้นไปนิดนึง ไปดูรายหนึ่งนาทีจะเห็นว่ามีแท่งเข้าเก็บนะครับ มีแท่งแดงแท่งเดียวนะตรงนี้นะ ก็น่าลุ้นว่าจะไปต่อไหมนะครับสำหรับโมโน
โมโน เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจภาพยนตร์และซีรีส์ ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี แวลู รายได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ
แต่ว่าโมโนติด Cash Balance ทีหนึ่งใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
จะหลุดวันไหนนะ
สิบเจ็ด มกรา
เฮ้ย พรุ่งนี้
เออ เจ็ด
เจ็ดมกราหลุดพรุ่งนี้ แต่ว่าเริ่ม เริ่มหลุดจริงๆจังๆ ก็ไปทำงานจริงๆ ก็คือวันจันทร์หน้า นะ แนวรับ หนึ่งบาทห้าสิบหก สตางค์ครับ แนวต้าน หนึ่งบาทหกสิบแปด สตางค์ ตัวต่อไป บี เอ็ม ตัวนี้ติดสแกนเราบ่อยนะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ บี เอ็ม ราคา สี่บาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ วันนี้บวก สิบสอง สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งแดงครับ หล่นลงมาที่ สี่บาทห้าสิบสอง นะครับ จากนั้นก็ดันขึ้นไปที่ สี่บาทเจ็ดสิบ ดูนะครับ ดูแบบนี้โอ้ แล้วก็ไซด์เวย์สะสมครับ ช่วงตลาดบ่าย ดันขึ้นไปสูงสุดที่ สี่บาทเจ็ดสิบสี่ นะครับ แล้วก็หล่นลงมาปิดที่ สี่บาทเจ็ดสิบสอง ครับ ถือว่าสายนะสำหรับ บี เอ็ม ไปดูรายหนึ่งนาทีครับ จะเห็นว่า ทยอยขายออกแต่ว่าแท่งสุดท้ายนี่ทำให้ บี เอ็ม ปิดกระโดดนิดนึงนะครับ
บี เอ็ม เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายสินค้าแปรรูปผลิตภัณฑ์เหล็ก ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี Value รายได้อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ
แนวรับ สี่บาทหกสิบสาม สตางค์ครับ แนวต้าน สี่บาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สี่บาทแปดสิบแปด สตางค์ครับ ตัวต่อไป ไอเน็ต
ไอเน็ต ราคา ห้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ วันนี้บวก สามสิบ สตางค์ค่ะ
ถือว่าบวกเยอะครับ สำหรับคนที่ อยู่ในกลุ่มก็จะ เป็นหุ้นติดสแกนบ่ายแล้วนะ ไอเน็ต เนี่ย ปิดสแกนบ่ายมาสองวันแล้วด้วยอ่า
สองวัน
สองวันแล้ว เปิดตลาดแท่งไหนล่ะ แท่งนี้ครับ ลนก่อนตามรูปแบบเซตนะ แล้วก็ค่อยๆเดินทางครับ แต่ว่าไปกระโดด ปิดกระโดดช่วงท้ายตลาดที่ ห้าบาทแปดสิบ แล้วลงมาปิดที่ ห้าบาทเจ็ดสิบห้า ครับ ไปดูรายหนึ่งนาทีจะเห็นว่ามีแท่งทยอยเข้าเก็บ น่าลุ้นนะ สำหรับ ไอเน็ต นะ
ไอเน็ต เป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับ ให้บริการโครงสร้างพื้นฐานด้าน ไอ ซี ที แบบครบวงจร ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี Value รายได้อยู่ที่ หกสิบแปด ล้านบาทค่ะ
แนวรับ ห้าบาทห้าสิบ สตางค์ แนวต้าน ห้าบาทแปดสิบ ครับ ถ้าทะลุได้จะเป็น หกบาทยี่สิบ สตางค์ แต่ว่า ไอเน็ต อยู่ในโซน Overbought เหมือนกันนะครับ Overbought Level นะ ก็ฝากเพื่อนไปหาข้อมูลครับ อ้าว Overbought Level คืออะไร <laughs> ตัวต่อไป ตัวต่อไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตัวต่อไปหุ้นชนเพดาน มีติดสแกนสองตัวนะครับ ก็คือ เจ ซี เค เอช
เจ ซี เค เอช ราคา สี่สิบห้า สตางค์ วันนี้บวก สิบ สตางค์ค่ะ
บวก บวกไม่พอ ติด Cash Balance ด้วย ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ้าวพูดเลยค่ะ เจ ซี เค เอช
เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับ เกษตรและอุตสาหกรรมอาหาร ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี Value รายได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า ล้านบาทค่ะ
เอ้าเหรอ พ่อนึกว่าเป็นหุ้นเกี่ยวกับโรงพยาบาลซะอีก เจ ซี เค เอช
อันนั้น อี เค เอช หรือเปล่า
อ่า ประมาณนั้นนะ แนวรับ จะหลุดวันไหนอะ หลุดพุกพูดแล้วใช่ไหม
ค่ะ
แนวรับ สามสิบสี่ สตางค์ครับ แนวต้าน all time high แล้วก็เปิด selling ไปใหม่ไปที่
ห้าสิบแปด สตางค์ค่ะ
ครับ ตัวต่อไป ที เอส ไอ ตัวนี้ก็ชนเพดานนะครับ
ที เอส ไอ ราคา สี่สิบแปด สตางค์ วันนี้บวก สิบเอ็ด สตางค์ค่ะ
แต่ว่าหุ้นติดหุ้น ชนเพดานบ่ายเนี่ยพ่อก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะ ว่ามันจะไปต่อไหมนะ แนวรับ สี่สิบสาม สตางค์ครับ แนวต้าน all time high เปิด selling ใหม่ไปที่ หกสิบสองสตางค์ครับ
หกสิบสองสตางค์
ตัวต่อไป หุ้น Warrant นะครับ ติดสแกน สาม ตัวก็คือ iTel Warrant สาม
ไอเทล วอร์เรนต์ สาม ราคา สองบาทแปดสตางค์ วันนี้บวกสองสตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับ หล่นลงมาก่อนที่ หนึ่งบาทเก้าสิบแปด แล้วก็เริ่มเดินทางดันขึ้นไปสูงสุดที่ สองบาทสิบหก สตางค์ ตัวนี้น่าจะเป็นแนวต้านสำคัญนะครับ ขึ้นไปทะลุไม่ได้ก็หล่นโดนเทขายออกครับ หล่นลงมาที่ สองบาทสอง สตางค์ แล้วกลับขึ้นไปปิดที่ สองบาทแปด สตางค์ ไปดูรายหนึ่งนาทีของ iTel จะเห็นว่า สิบห้านาฬิกาห้าสิบแปด เป็นต้นไปครับ เมาทยอยเข้าเก็บนะครับ มีแท่งขายออกแท่งเดียวนะครับทำให้ iTel Warrant สาม ปิดโดดนิดนึงด้วย
ไอเทล วอร์เรนต์ สาม มี value รายได้อยู่ที่ แปดสิบห้า ล้านบาทค่ะ
แนวรับ หนึ่งบาทเก้าสิบแปด สตางค์ แนวต้าน สองบาทสิบหก สตางค์ครับ สำหรับ iTel Warrant สาม
แต่ว่าไอเทล ก็อยู่ในโซน overbought เหมือนกัน
เหมือนกันใช่ไหมโอเค
ใช่
แต่ว่าหุ้นหุ้นชุดนี้ วันนี้เป็นหุ้นเทคโนโลยีกับหุ้นโรงพยาบาลมานะครับ
ค่ะ
ตัวต่อไป เซน Warrant ห้า
เซน วอร์เรนต์ ห้า ราคา หนึ่งบาทยี่สิบห้า สตางค์ วันนี้บวก สิบสอง สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดยัง sideway นะครับ แล้วก็เริ่มมาเดินทางช่วงบ่ายสอง ดันขึ้นไปสูงสุดที่ หนึ่งบาทยี่สิบหก ครับ แล้วก็หล่นลงมาปิดที่ หนึ่งบาทยี่สิบห้า ลุ้นไปต่อครับว่าจะไปต่อไหมมีคนเทขายออกนะครับ แต่ว่า สาม แท่งสุดท้ายทำให้เซน Warrant ห้า ปิดเขียวนิดนึง แต่ว่าฝากเพื่อนไปดูหุ้นสามัญเขาด้วยนะ ว่าเซนแม่เขาจะเป็นยังไงครับ
เซน วอร์เรนต์ ห้า มี value รายได้อยู่ที่ สิบห้า ล้านบาทค่ะ
แนวรับ หนึ่งบาทสิบสาม สตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทสามสิบเอ็ด สตางค์ครับ ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งบาทสามสิบแปด สตางค์ ตัวสุดท้ายก็คือเวฟ Warrant สอง
เวฟ วอร์เรนต์ สอง ราคา ห้าสิบหก สตางค์ วันนี้บวก ห้า สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับ หล่นก่อนที่ ห้าสิบ สตางค์ จากนั้นก็ sideway สะสมครับ ห้าสิบ สตางค์ แล้วก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่ ห้าสิบหก สตางค์ครับ สำหรับเวฟ Warrant สอง ไปดูรายหนึ่งนาที จะเห็นว่ามีคนเทขายออกท้ายตลาด อย่างนี้ก็เสี่ยงว่าเวฟจะต้องยืนระยะตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับ ถ้ายืนไม่ได้ก็คือหล่นนะ แต่เหมือนเวฟจะมีข่าวนะ ก็ฝากเพื่อนไปหาข่าวด้วยนะครับ
เวฟ วอร์เรนต์ สอง มี value รายได้อยู่ที่ แปด ล้านบาทค่ะ
ก็ถือว่าไม่เยอะนะสำหรับเวฟแล้วก็แล้วเวฟแม่เขาไม่ติดแล้วลูกหุ้นสามัญ
value เขาน้อย
value เขาน้อย อ๋อ ก็เลยยังไม่ลงครับ แล้วก็มีหุ้นอื่นอีกไหมที่เราไม่ได้ลงจัวตัวหนึ่งใช่ป่ะ
สองตัว
สองตัวอะไรครับ
เอ็ม จี ที กับ เจ พี ค่ะ
ที่เขาติดแต่ว่าเขาบวกเยอะแล้วกับ เขาบอกอยู่แล้วกับเขาราคาแพงไป ใช่ไหมที่เราไม่ได้ลงนะครับ
ใช่ค่ะ
มีข่าวอะไรไหมครับ
มีข่าวหุ้นเกี่ยวกับโอเชียนเหมือนเขาจะเปลี่ยนชื่อ
เปลี่ยนชื่อเป็นอะไรครับ
เป็น Alpha X ค่ะ จะมีผลตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มกราคมเป็นต้นไป
มีหุ้นติด Cash Balance ไหม
พูดไปแล้ว
ตัวไหนอ่ะ เจ ซี เค เอช ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กับเจ ซี เค เอช Warrant หนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็หุ้นซิ่งดีไทยครับ คัดเฉพาะหุ้นขาขึ้นเน้นเฉพาะช่วงเปิดตลาด สิบ นาทีแรกครับ ช่วงบ่ายเราสแกนบ่ายให้นะครับ ส่วนใหญ่ indicator ที่มีความเชื่อมั่นสูงจะอยู่ช่วงบ่ายนะ โชคดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ